คือทีมเนี่ยมีปัญหาเรื่องของการเงินอยู่นั่นเองนะครับส่วนเรื่องราคาเนี่ยที่ได้ยินมาตอนแรกเนี่ยค่าตัวเนี่ยเกิน30ล้านบาทนะครับคุณผู้ชมครับว่ากันว่าทะลุไปเกิน50ล้านเลยด้วยซ้ำนั่นเองนะครับโดยทางเจ้าต้นเนี่ยให้สัมภาษณ์ถึงการร่วมงานกับอิชิบอกว่า สวัสดีครับผม ชุ ปรัชญานะครับพูดคุยข่าวสารวงการฟุตบอลไทยและฟุตบอลเจลีกนะครับก่อนที่เข้าสู่ประเด็นเนื้อหากันก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจผมด้วยนะครับในช่องเองครับ ชุ ปรัชญาอย่างไรแล้วก็ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามมากๆเลยนะครับในคลิปนี้จะมาด้วยกัน2ประเด็นเช่นเดิมนะครับไปเริ่มที่ตลาดซื้อขายไทยลีกกันหน่อยนะครับก็มีดีลเซอร์ไพรส์ส่งท้ายปีกันนะครับคุณผู้ชมครับซึ่งเป็นทาง BG ปทุมนะครับทุ่มงบเนี่ยดึงตัวกฤษดากาแมนมาร่วมทัพในเลกที่2เรียบร้อยแล้วนะครับก็มีการประกาศอย่างเป็นทางการไปแล้วนะฮะก็ถือว่าเป็นเรื่องฮือฮาอยู่เหมือนกันนะครับเพราะว่าไม่ค่อยมีข่าวประโคมมาก่อนหน้านี้เท่าไหร่นะครับแต่ผมเองเนี่ยได้ข้อมูลมาเป็นเดือนแล้วนะครับสำหรับ BG นะครับที่สนใจในตัวกฤษดากาแมนนั่นเองครับแล้วก็ทำคลิปไปแล้วก่อนหน้านี้นะครับซึ่งข้อมูลที่ได้มาเนี่ยตอนนั้นเนี่ยก็ประมาณว่า BG เนี่ยก็พร้อมทุ่มเงินนะครับซึ่งสุดท้ายแล้ว BG ก็กล้าจ่ายในค่าตัวที่ชลบุรีเองตั้งไว้สูงด้วยนะครับทำให้ฝั่งชลบุรีเองก็ปล่อยตัวออกมานะครับว่ากันว่าเนี่ยเรื่องนี้เองเนี่ยนักเตะเองก็ยังไม่รู้ตัวเลยนะครับว่าทางสโมสรเนี่ยจะขายให้กับทาง BG นะครับคือจริงๆเนี่ยผมเองก็เคยอธิบายไปแล้วในคลิปก่อนหน้านี้นะครับที่ทำวิเคราะห์ไปนะครับว่าชลบุรีเนี่ยมีปัญหาในเรื่องของสภาพคล่องอยู่นะครับฉะนั้นถ้าได้ราคาดีเนี่ยชลบุรีขายแน่นอนนะครับซึ่งก็จบตามนั้นไปนะครับ แล้วก็ชลบุรีเองก็ได้อธิบายในเรื่องนี้ด้วยเช่นเดียวกันนะครับในเรื่องของการปล่อยตัวกฤษดากาแมนให้กับ BG นะครับ ผ่านทางเพจสโมสรนะครับโดยเขาก็ให้เหตุผลซึ่งก็ตรงกับที่ผมวิเคราะห์ไปนั่นแหละฮะคือทีมเนี่ยมีปัญหาเรื่องของการเงินอยู่นั่นเองนะครับส่วนเรื่องราคาเนี่ยที่ได้ยินมาตอนแรกเนี่ยค่าตัวเนี่ยเกิน30ล้านบาทนะครับคุณผู้ชมครับว่ากันว่าทะลุไปเกิน50ล้านเลยด้วยซ้ำนั่นเองนะครับซึ่งก็เกือบเท่าค่าตัวของเจชนาธิปเลยก็ว่าได้นะครับแต่ว่าก็มันเป็นเรื่องที่ไม่มีใครรู้เท่าไหร่นะครับเรื่องนี้นะครับเป็นการคาดการณ์กันไปแบบต่างๆนานานั่นเองนะคุณผู้ชมฮะซึ่งผมเองก็ได้ไปเช็คคอมเมนต์ของแฟนฟุตบอลชลบุรีนะครับซึ่งแฟนๆก็เข้าใจนะครับที่ทีมมันต้องปล่อยทางกฤษดาออกไปนะครับก็ไม่ได้บ่นอะไรมากนะครับซึ่งหลายๆคนก็มองในแง่ดีบอกว่าเดี๋ยวทีมก็ปั้นขึ้นมาใหม่นะครับเพราะว่าระบบของชลบุรีเนี่ยมันเป็นแบบนี้อยู่แล้วนะครับคือนโยบายผลักดันดาวรุ่งขึ้นมานะครับก็ถือว่าดีเลยนะครับเป็นการปิดฉากกันด้วยดีด้วยนะครับสำหรับกฤษดานะครับเขาเองก็ได้ไปเล่นสโมสรใหญ่แล้วก็ชลบุรีเองก็ได้เงินไปหมุนต่อก็ถือว่าวินวินกันไปในเรื่องนี้นะครับก็ถือว่าจบดีลกันไปสำหรับ BG ปทุมที่ดึงกฤษดากาแมนมาร่วมทัพเรียบร้อยแล้วนะคุณผู้ชมฮะไปต่อกันที่ความไหวของทีมชาติไทยกันหน่อยนะครับซึ่งล่าสุดเดินทางไปถึงญี่ปุ่นแล้วนะครับโดยบินไปเมื่อตอน สายๆบ้านเราในช่วงวันที่ 29 ธันวาคมนะครับแล้วก็ไปถึงที่นู่นสักประมาณค่ำๆนะครับซึ่งไปถึงปุ๊บเนี่ยโอ้โหโค้ชอิชินี่เขาเรียกว่าเคี่ยวมากนะครับก็จับลงซ้อมทันทีเลยนะครับเพื่อให้ปรับตัวเข้ากับสภาพอากาศที่หนาวเย็นมากนะครับซึ่งก็มีการตระเตรียมเสื้อผ้าอะไรไปป้องกันความหนาวแน่นอนอยู่แล้วนะครับก็เท่ากับว่าได้ซ้อมเต็มทีมเนี่ยประมาณสัก3วันนะครับก่อนเตะในวันขึ้นปีใหม่นะครับซึ่งก็มีบทสัมภาษณ์ของเจ้าต้นธีรศักดิ์เผยพิมายนะครับที่คาดกันว่าน่าจะยึดตัวจริงในตำแหน่งกองหน้านะครับแทนพี่ๆนะครับในเกมที่จะดวลกับญี่ปุ่นนะครับเพราะว่า ทั้งมุ้ยธีรศิลป์รวมไปถึงเจ้าอาร์มสุภชัยใจเด็ดก็ไม่ได้มาในเที่ยวนี้ด้วยนะครับโดยทางเจ้าต้นเนี่ยให้สัมภาษณ์ถึงการร่วมงานกับอิชิบอกว่า หลังจากเข้าแคมป์ทีมชาติเนี่ยลงซ้อมกับอิชิเนี่ยก็ต้องยอมรับว่าการฝึกซ้อมเป็นไปอย่างเข้มข้นตามสไตล์ของญี่ปุ่นซึ่งเน้นไปที่การต่อบอลจังหวะเดียวเล่นบอลเร็วแล้วก็การเร่งสปีดซึ่งน่าจะเป็นสไตล์ที่โค้ชอิชิชื่นชอบซึ่งโค้ชแต่ละคนก็จะมีรูปแบบการซ้อมที่แตกต่างกันออกไปส่วนการเดินทางมาถึงญี่ปุ่นนั้นสภาพอากาศค่อนข้างเย็นซึ่งก็ต้องปรับตัวให้เข้ากับสภาพอากาศโดยเร็วก่อนเกมที่จะดวลกับญี่ปุ่นซึ่งถ้ามีโอกาสได้ลงสนามตนเองก็จะทำให้ดีที่สุดแม้ว่าเกมนี้จะไม่มีพี่มุ้ยตามมาด้วยแต่ที่ผ่านมาก็ได้ศึกษาสไตล์ของการเล่นของพี่มุ้ยมาโดยตลอดก็หวังว่าจะทำผลงานได้ดีนะฮะซึ่งผลงานของเจ้าต้นในสโมสรเองเนี่ยก็ถือว่าใช้ได้อยู่นะครับเล่น13นัดทุกรายการยิงไป5ประตูนะครับแล้วก็เคยติดทีมชาติชุดใหญ่ในยุคมาโน่มาแล้วนะครับลงเล่นไป6เกมแต่ว่ายังทำประตูไม่ได้เลยนะครับก็มีโอกาสที่จะได้ลงลุ้นดวลกับทาง ญี่ปุ่นในเกมวันขึ้นปีใหม่นี้นะครับก็รอติดตามดูแล้วกันนะครับอ่ะนั่นคือประเด็นที่ผมนำมาฝากกันอย่างไรแล้วก็ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับในช่องเองกับ ชุปรัชญาอย่างไรแล้วก็ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามนะครับในคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ